เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์มีพัสดุจัดส่งด่วนเพิ่มขึ้นประมาณล้านชิ้นต่อวัน เนื่องจากครึ่งหนึ่งของหมู่บ้านในพื้นที่สามารถเข้าถึงบริการจัดส่งด่วนจากแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่มีบริการจัดส่งไปซินเจียงฟรี บริษัทอาหารสัตว์เลี้ยงในเมืองหางโจว มณฑลเจ้อเจียง มีบริการจัดส่งไปซินเจียงฟรี เมื่อสั่งซื้อสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์
新疆地区的
ทีมงานของบริษัทอาหารสัตว์เลี้ยงบอกว่า
这个日订单环比然后是增长了17%。
มีคำสั่งซื้อจากซินเจียงเพิ่มขึ้นวันละ
然后我们在新疆地区的这个日成交的金额。
17% เมื่อเทียบกับเดือนก่อน นอกจากลดต้นทุนแล้ว บริษัทอีคอมเมิร์ซและบริษัทขนส่ง ยังขยายบริการจัดส่งไปยังสถานที่ต่างๆ ทั่วซินเจียงอีกด้วย และหนึ่งในผู้ได้รับประโยชน์คือชาวบ้านในหมู่บ้านเสี่ยวหลาง ชาวบ้านบอกว่าซื้อเครื่องผสมแป้งจากร้านค้าออนไลน์ที่ส่งมาจากเจ้อเจียง เมื่อก่อนทำได้แค่ไปรับที่เมืองที่ใกล้ที่สุดเท่านั้น แต่ตอนนี้สินค้าถูกส่งถึงหน้าประตูบ้าน สำนักงานไปรษณีย์ระบุว่า อัตราการจัดส่งสินค้าที่สั่งซื้อจากช่องทางออนไลน์ในซินเจียงเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยมีปริมาณการจัดส่งเฉลี่ยวันละประมาณ 1 ล้านชิ้น